สวัสดีครับทุกคน ครับวันนี้ก็มาเจอกับช่อง GN Nunner นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะทำภารกิจนะครับ สุ่มรายชื่อผู้โชคดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ พวกเราก็มีพยานนะครับ มาช่วยกันนะครับ มาดูว่าจะเป็นใครในวันนี้อ่ะไปลุ้นกันเลย ตอนนี้ก็เวลาเที่ยง 52 นะครับ นักเรียนกลุ่มนี้นะครับ ก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับ ก็มาร่วมกันลุ้นนะครับ มาช่วยกันลุ้นอ่ะมาดูกันนะครับว่า ใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับ เราจะเริ่มสุ่มนะครับ เราจะเอาผู้โชคดีคนสุดท้ายนะครับ เราจะคัดออกไปเรื่อยๆ
โอ้ยแล้วคนแรก
พลอยไม่ได้
คัดออกไปเรื่อยๆนะครับ
เฮ้ย
เอ็นสีเขียว ใครอ่ะ
เอ็นเกือบเลย
ใครเหรอคะ
ครูมาม่าน่ากินจังเลย
ใครอ่ะของใครอ่ะ
ถอดมั้ง
ถูกเอาออกนะครับ
ตื่นมาก
ใครอ่ะ
จับกล้อง
คนออกคนที่สองนะครับ
หัวใจ
หัวใจ
คนออกคนที่สองจะเป็นใคร
ไม่ใช่
ปึ้งนี่
บัญชีใหม่
ออกไปเรื่อยๆครับ ออกไปเรื่อย
ใครอ่ะ
ยุงสิตา
ไม่ใช่
ๆอร่อยไหมครับนี่
ใครอาวุธ
ดูซิดูซิออกไปเรื่อย
เฮ้ยย่าย่า
ๆใครใคร
ผมเลย ตายแล้ว
พลอยออกไหม
โอ้โห
โดนเองเมื่อกี้
เออเมื่อกี้โดนเราอ่ะลูกหัวใจเมื่อกี้ลูกหัวใจกับยิ้ม
เรายังไม่โดนใครอ่ะ
คนถึง1,000 sub เร็ว
น่าอีท
น่าอิน
น่าอีทแปลว่าอะไรครับ
กินครับ
น่ากินเก่งมากเลยน่าอีทก็แปลว่าน่ากิน มาดูกัน
ลบบอกโอ้
คนสุดท้ายจะเป็นใครหรือจะคัดออกไปเรื่อยๆนะครับ
ให้ออกไปเรื่อยไปถึงหมดนะครับ
เฮ้ยไผ่ได้
อันนี้ไม่ใช่
เดี๋ยวรวบสนุกดี
ไผ่ได้ยินไหม
ไม่
พี่พี
ไม่อยากได้เงินอ่ะรวยเกิน
ทุกคนจะมีหนูออกอ่ะ ครูคะใครอ่ะ
เรามีสกิปปี้คนเลยสอง
คุณมาจับครูคะใครอ่ะ
ครูคะ
ใหม่
มาดูกันมาดูกันช่วยกันลุ้นนะครับช่วยกันลุ้น
ทำไมรู้สึกว่า Roblox มันอืดจังเลยอ่ะ
ของใครเอ่ยครูเอาตังค์ให้หนูนะคะ
เอาตังค์ให้หนูนะคะไม่ได้แล้ว
เนี่ยเอาเอ
เมื่อกี้เราโดนแล้วเราเสียใจมากเลย
พลอยไหม
เอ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 
เฮ้ย
ดูแพ้
คนเดิม คนเดิมเมื่อกี้ก็มา
ทำไม Roblox มันอืดจังเลย ไม่ได้ Roblox หรอก
น่ากินครับ
น่ากินครับ
ไม่รู้ไม่เห็นแต่ว่าไม่รู้อ่ะ
รู้ภาษาได้ไง
พูดอ่ะ อะไรของใครเอ่ย
โป๊ะเปล่า
อยากกิน
ไปกินหมูอ่ะไม่แพ้
ใครอ่ะ
ใกล้ละใกล้ละ
มีหนู
เฮ้ย Roblox
อีกหลายคนอยู่เนี่ย
เฮ้ย Roblox Roblox
โรบอกโรบอกโรบอก
เรียบร้อย
โย
เรียบร้อยโรบอก
แล้วบอก
อยากกินเลยอ่ะครับ
อยากกินเลยอ่ะ
เฮ้ยลบหน้าปกออโต้หรือเปล่า
เดินมาปุ๊บ
ปวด
ออโต้เบียวโรบอก
หรือว่าอึดทึกทน
นี่ใครอ่ะเฮ้ย เฮ้ย ใครอ่ะ
ใครวะ
อยากให้ใครได้อยากให้ใครได้ครับทุกคน
ใครอ่ะเน้นยาวจัง ตัว S ครับ
ไม่เผ็ด
ไม่เผ็ดเหรอคะ
ไม่เผ็ด
ตัว S ครับ
อ๋ออันนี้หนูเห็นดูก่อนที่หนูจะกิน
อยาก
ไม่เผ็ดเหรอคะก็เผ็ดอยู่เนาะมาม่าเผ็ดมันเผ็ดไหม
อยาก
เผ็ด
มันก็เผ็ดอยู่นะครับอยากลองกินไหม
ผมเคยซื้อมากินที่เซเว่นนะครับ
อยาก
ครูครับผมเคยซื้อมากินครับ
ซื้อให้คนละกล่องเลย
ผมบอกเลยครับผมต้องไปล้างน้ำ
อยากกินครับ
อยากกินครับ
กินเลยครับ
เสีย
ล้างน้ำกินแล้วมันจะอร่อยเหรอครับ
เออ
เออ
แต่ของมันไม่ล้าง
มาเกาะ
มันเผ็ดเกินไปครับ
เผ็ดเกินไป
น้ำ
เสือตาย
น้ำมัน
แพงก็แพงครับ
ใช่ละแพงด้วยสงสัยต้องซื้อมาแข่งกันสักวันแล้วมั้ง
เฮ้ย
อุ้ยของพลอยของพลอย
น้ำตาไหลวิ่งรอบโรงเรียนมั้งคะ
ของพลอย
มีแต่รูป
ไม่ใช่
มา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 
พูด
ใครจะอึดที่สุดก็แต่ตาแหละ
อ๋อ
ในนี้ของใครยังอยู่ครับ ยังมีบ้างอยู่
มินนี่มั้งครับ
น่ากินจังครับ
อุ้ยนึกว่าอันนี้ของ
มินนี่มินนี่อยู่ไหม
เราแปลก
เราออกแล้วเราออกแล้ว
เอานี่ของเรา
หน้าปกอะไรวะ
มินนี่ไอพิมพ์มาม่ามั้ง
ที่มันเป็น100%
อ๋อ
อะไรอ่ะ
เยอะจังครับ เอาเหลือน้อยลงน้อยลง
มีชื่อหนูหรือเปล่าเนี่ยไม่มีหนูเปล่า
ครูอ่านแล้ว ไม่โปรไฟล์ตัว X มันแค่แล้ว
แล้วครูอ่าน
ไม่ใช่
เหลือน้อยลงน้อยลง
โปรไฟล์ตัว S แม่งอยู่คนอื่นอ่ะร้อยเขียน
มันไม่มีหนูแน่เลยอะไรเนี่ย
ใครกันใครอยากกิน
ขวด
อยากกินซื้อเองสิคะดูตัว
หนูพิมพ์เยอะแต่ทำไมในนี้มันไม่มีเลยอ่ะ
S ดูตัว S
ของเราน่าจะไม่มี
ตัว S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 
มืออย่าสั่นครับมืออย่าสั่นมืออย่าสั่นครับ
เขาแล้วไม่หัวเราะอะ
ใช่
โน
เย็ดออก
เชียร์คนไหน
โย
หัวใจสี่ดวง
จีจะไปเชียร์คนไหนดีวะ
มันไม่มีหนูแน่เลยอ่ะ
เชียร์คนยาวๆอ่ะ
กินบ้าง
น่าจะไม่มีชื่อหนูในนี้แน่เลยอ่ะ
ไอคนสีชมพูมั่ง
อยากกิน อยากกิน
รอบ8ทีมสุดท้าย
มากันแล้วครับ
อ๋อชิคเก้น
ที่ซีเกม
ผมดูออก
ซีเกม เดี๋ยวซีเกมก็จะมาดูคลิปนี้เหมือนกันซีเกมดูทุกคลิปเลยครับใช่ไหมซีเกม
ใช
เดี๋ยว่ซีเกมจะมาดู
สวัสดี
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
13 ชั่วโมงเอง เชียร์คนไหนดีจุไหมกูเชียร์โปรไฟล์สีส้ม
6ทีมสุดท้าย
โปรไฟล์สีชมพู โอ้ย
กี่โมงแล้ว
เราเชื่อหน้ารูปนั่นแหละ
ใครจะชนะนะ
โอ้ไม่ใช่
มาของมึงเลยเอง
ไปมึงกัน
อ้าวเหลืออีก5คนครับเหลืออีก5คนเหลืออีก5คน
พูดสีชมพูสีชมพูชนะไอ้สีส้มอย่าออกเรียบร้อย
อะไรอ่ะ
พัชชาเหรอนั่นอ่ะ
ปวดเหรอ
คุณพิมพ์เขาอ่ะ
ใช่ ไม่ใช่ ไอบีเหรอมึงหน้าเหมือนไอบีกูไม่ได้ครู
เอาไม่ อ๋อไฟ ออกไปแล้ว
ทำไมไม่มีสีอะเนาะ สีระหว่างภาพไปไหนอะ
ก็ผมเชียร์สีส้ม
ไปเลยแล้วกันไปต่อเลย
สีชมพู
มีคนเชียร์สีส้มเอาเลย4คนครับเหลือ4คนเฮ้ย
ส้ม
ฟ้าสี
เฮ้ย
เขียว
ฟ้า
อ้ายมาสี่คน
สีแดงชมพู
ฟ้าออก
เขียวมิ้นเขียวมิ้นอันนี้
หมวยนะคะ หมวยนะคะอยู่ในห้องนี้นะครับออกไปเหลือ3คนครับ
ออกแล้วค่ะเฮ้ย
เหลือ 3คน
สี
เหลือ3คน
ส้มสีส้ม
เหลือ 3คน เหลือ3คน
โอ้โหนาง อีพลอยได้แน่นอน
น่าอร่อยมากเลยครับโอ้โห
พลอยได้แน่นอน
เหลือ 2คนเหลือ2คน เหลือสองคนเหลือสองคน
จบดูชิ
เหลือสองคน
ชมพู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 
เหลือสองคน
ชมพูได้ละครับ
คนที่ได้คือ
อีพลอยได้
โอ้ นะครับ คนที่ได้คือใครเนี่ย ใช่เหรอ
จริงเหรอ
อยู่ในห้องนี้เหรอ ใช่เจ้าของมิ้นนี่ไหมใช่ไหม
เป็นกำลังใจค่ะพี่ต้นนะคะหนูจำได้
ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ไหนมาอ่านให้ฟังหน่อยสิครับ เขียนว่าไง
ครูคะหนูดูคลิปครูตอนที่หนูร้องไห้ หนูเปิดคลิปครูดูทุกวันเลยค่ะหนูยิ้มตลอดเวลาหนูขอให้ครูถึง10 ล้านไวๆนะคะพวกหนูเป็นกำลังใจให้ค่ะ
โอ้โห ได้เลยครับ ยินดีกับเพื่อนหน่อยตบมือเพื่อนหน่อยแล้วโอ้อยู่ห้องนี้ด้วยนะครับเย่ยินดีด้วย ไม่น่าเชื่อนะครับจะอยู่ห้องนี้ได้ อ่ะถือให้หน่อยครับ
ไอ้เหี้ยนี่มึงก็จับกันตั้งแต่เมื่อกี้เลยสับ
ถือให้หน่อย
จับมือปล่อย
ยังไงล่ะ
พูด
เลย
ตายยัง
ดีๆพูดเพราะ
ตายยัง
อันนี้แค่ 20 บาทนะเนี่ยถ้า 100 ยังขนาดไหน
ลองถามดิว่าไม่จับกันสักวันนี้จะตายไหม
อันนี้ 20 บาท
เอเอเดี๋ยว
ตายเหรอ
เอเดี๋ยวเตรียมตัวตายนะ
ๆนี่ครับนี่
หนึ่ง
มอบรางวัลนะครับให้กับผู้โชคดีนะครับ นี่
ตั้ง 20
มาเราพูดไม่
นะครับโอ้โหขอให้ได้โชคดีแบบนี้ตลอดไปนะครับ
จับกันสักวันนี้จะตายไหม
ตายไหม
เย้บ๊ายบายนะครับก็มาร่วมสนุกกับช่อง GN Nunner ได้ใหม่นะครับเดี๋ยววันหลังจะสุ่มผู้โชคดีนะครับบ๊ายบายเจอกันใหม่ครับ
ตายจริงอะ
อ่ะ โบกไม้โบกมือ
เอาไหมครู
ไม่น่าเชื่อเนาะว่าห้องนี้จะได้